อาจารย์แม่มาตะหรืออาจารย์แม่โจ๊กนะคะ ได้มา เล่าเรื่องราวประสบการณ์ของการเป็นคนมีองค์ ให้ทุกๆท่านที่ติดตามได้รับชมแล้วก็ได้เป็นแง่คิดในการเรียนรู้ชีวิต ของการ เป็นผู้ที่ต้องเรียนรู้ในการปฏิบัติตนในการก้าวสู่การเป็นคนมีองค์ที่หลายๆท่านน่ะกำลังประสบพบเจออยู่ ก็ได้เอาเรียกว่า ประสบการณ์ของอาจารย์แม่โจ๊กเนี่ยไป วิเคราะห์แล้วก็มองเห็นแล้วก็ดูว่าตนเองนั้นนะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าอย่างไร แล้วก็มีมุมต่างๆที่ได้แง่คิดอาจารย์แม่โจ๊กก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้ชมนะคะ จากการที่ได้ เล่ามาในข้างต้นก็คือว่า คือเป็นผู้ไม่รู้ แล้วก็ไม่เข้าใจ ว่าการที่เป็น คนมีองค์คืออะไร จนได้เข้าใจในการที่ท่านให้หันมาปฏิบัติ อยู่ในทานศีลภาวนา เดินตามคำสอนพระพุทธองค์ เดินตามศาสนาตนเอง โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนศาสนา จากการที่อาจารย์แม่โจ๊ก ได้เข้าใจ แล้วก็หลายๆคนก็เข้าใจนะว่า พอเรามานับถือพระแม่อุมาเนี่ย ต้องเปลี่ยนศาสนาไหม จากที่เรานับถือศาสนาพุทธอยู่เนี่ย เราจะต้องไปเปลี่ยนเป็นฮินดูไหม ตรงนี้ก็คือว่าท่านมาบอกเลยว่าไม่ต้องเปลี่ยน ก็คือลูกนับถือศาสนาตนเอง แล้วก็เดินตามรอยศาสนา แล้วก็ ใช้หลักคำสอนของศาสนาตนมาเป็นข้อปฏิบัติตนเอง ในการทำความดี ท่าน ท่านบอกแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้คลายข้อสงสัยว่า ตรงที่เรามีคำถามว่าต้องเปลี่ยนศาสนาไหม ตรงนี้ก็คือให้รับรู้เลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนา แต่มันคือความศรัทธาในตัว ตัวบุคคล แล้วก็การศรัทธาที่เรามีต่อพระองค์เท่านั้นเอง มันไม่ ไม่เกี่ยวกับศาสนาใดๆเลยนะ ก็ให้เข้าใจตรงนี้นะคะ แล้วก็การที่ได้ก้าวเข้ามา แล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็การปฏิบัติ อยู่ในศีลห้า แล้วก็ศีลแปด ตามที่เรียกว่าตามวาระในแต่ละปี อย่างเช่น การถือศีลแปด ก็อย่างน้อยปีละสิบวัน ถือศีลห้าก็คือเป็นข้อวัดปฏิบัติตนตลอดไป ตรงนี้ก็คือว่า บางครั้งอะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า เรายังมีข้อที่ผิดศีลห้าอยู่ เช่น อาจจะเผลอพลั้งเผลอในการที่เรียกว่าฆ่าสัตว์ ไปตบยุงหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วเรามาปฏิบัติ อยู่ในศีลห้าตรงนี้อาจจะไม่ครบ จะบอกว่าท่าน ท่านพูดได้เลยว่า ท่าน ท่านบอกเลยว่า ไม่มีใครที่จะดีเลิศ ประเสริฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็คือเป็นผู้ที่เรียกว่าต้องมาเรียนรู้ แล้วก็มาฝึกตนเองทั้งนั้นเลย ก็ต้องก้าวเข้ามาแล้วก็มาฝึกตนว่า เราต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ฝึกตนเองให้ให้อยู่ในกรอบของความดีอ่ะ ให้ก้าวสู่การเป็นผู้มี สติแล้วก็มี มีศีลธรรม ให้มากที่สุด แม้แต่การที่เรายังไม่ใช่คนที่ดีที่สุดอ่ะ บางทีบางครั้งอ่ะ เราเอาคำพูดคนอื่นมา สบประมาทตัวเองมา เรียกว่า ลดค่าตัวเองแล้วก็เกิดความ ไม่มั่นใจก็ก้าวไปต่อไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใดก็ตามวันนี้อาจารย์แม่ก็อยากจะให้ทุกคนนะมีความ มั่นใจแล้วก็อดทนไม่ว่าการที่เราจะปฏิบัติ ฝึกการทำสมาธิหรือว่าหน้าที่การงานอะไร การที่เราจะผ่านไปแล้วเรียกว่าไปสู่ความประสบความสำเร็จได้นั้นนะเราต้องก้าวเริ่มก้าวก่อนเราเราเริ่มลงมือทำก่อน แล้วเราก็จะรู้ข้อผิดพลาด แล้วก็การที่เราจะทำเนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยมันจะ ทำได้ไม่ได้เราต้องลงมือทำก่อน แล้วเราถึงค่อยมา มาพูดว่าเราทำไม่ได้หรือว่าเราไม่ดีเราต้องลงมือทำก่อนนะคะตรงนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนน่ะ พิจารณาว่า สิ่งที่ เราต้องหันมา ปฏิบัติพอเราเป็นคนมีองค์เนี่ย เราต้องอยู่ในศีลธรรมแล้วก็ปฏิบัติตนมีความเสียสละให้มากกว่าเดิม แม้แต่เราจะเป็นคนที่เรียกว่า สวดมนต์ภาวนาอยู่แล้วแต่เราต้องมาเปลี่ยนแปลงจิตตัวเราให้มีความเมตตามีความกรุณาและแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ได้มากขึ้น อย่างเช่นการที่ เราจะสามารถ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ในการที่เราแบ่งปัน สิ่งดีๆให้ไม่ว่าจะเป็นการ ทำ ทำบุญ ในสิ่งที่เราทำได้ทำทานเหมือนแจกข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าช่วงวิกฤตโควิดตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ คนนะหันมาห่วงใยแล้วก็ ใส่ใจดูแลกันแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันเพราะว่ามันเป็นวิกฤตร่วมกัน ที่ทุกคนจะต้องมีเมตตากรุณาต่อกัน แต่ว่าในวิกฤตร้ายๆมันก็มีมุมที่ดีที่ทำให้เรามองเห็นเช่นกันนะ ตรงนี้ก็คือเป็นมุมที่เรียกว่า สังคม มีการแบ่งปันแล้วก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากขึ้น ความเห็นแก่ตัวน้อยลง ลด อัตตาตัวตนลดเรียกว่าระดับชั้นวรรณะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เราจะมาแบ่งกันว่าคนรวยคนจนหรือว่า หน้าที่การงานที่ดีกว่าอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้อาจารย์แม่ก็อยากให้ทุกคนน่ะ มองถึง ความเป็น คนเหมือนกันนะ ความเป็นคนที่เราต้องเรียนรู้ชีวิตตัวตนของเราว่า เราอะ เกิดมา เมื่อเรามีมากกว่าเขา เมื่อเรามีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่น เราก็ต้องมีเมตตา แล้วก็แบ่งปัน แล้วก็มี มีคุณประโยชน์อะ มีคุณค่าให้กับสังคม แล้วก็ประเทศชาติให้ได้มากที่สุด แม้แต่การที่เราไม่ได้ทำอะไรได้มาก แต่เราก็เป็น เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใคร แม้แต่การที่เราอยู่ในครอบครัว ในสังคม หรือว่าหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ได้สามารถไปช่วยใครได้ แต่เราก็อย่าไปเบียดเบียนใคร ตรงนี้อาจารย์แม่ก็เลยอยากให้เรามองตรงนี้นิดนึงว่า บางทีบางครั้งอะเราไปขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่ แล้วเขาไม่ช่วยเรา แล้วเรามารู้สึกแบบว่าโมโห ไม่พอใจ หรือว่าเสียใจ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องมาพิจารณามองดูตัวเราว่า เราช่วยตัวเองมากพอหรือยัง เราทำเต็มที่หรือยัง การที่จะไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย เราต้องทำด้วยตัวเราเองก่อน เราต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และเราก็ต้องแบบเหมือนทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้ให้เต็มที่ แล้วก็ทุ่มเทให้มากที่สุด แล้วมันก็จะผ่านวิกฤตต่างๆที่เราเผชิญไปได้ และสิ่งสำคัญการยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ที่ดี การยอมรับความจริงในสิ่งที่เราผิดพลาด และเรายอมแก้ไขไม่แก้ตัว และเราก็จะเป็นคนที่เรียกว่า เปิดม่าน เปิดม่าน เปิดสิ่งที่ปิดกั้นในตัวเราอะออกมา แล้วทำให้เรามีสติมีปัญญา แล้วก็มองเห็นข้อดีข้อเสียของตัวเองมากขึ้น และเปิดใจที่จะแก้ไข ไม่แก้ตัวอีกต่อไป เราก็จะก้าวสู่ เรียกว่าชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น ทุกอย่างอ่ะมันคือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่เราต้องแก้ไข ถ้าเรายอมรับได้ เราพัฒนาเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน เราก็จะมีความสุขนะ แม้แต่วิกฤตโควิดช่วงเนี้ยทำให้หลายๆคนต้องเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน การงานก็ผลกระทบ แม้แต่สิ่งแวดล้อมต่างๆ ทุกคนมีผลกระทบหมด แต่สิ่งหนึ่งที่โควิดมาก็คืออยากให้ทุกคนนั้นนะมีวินัย แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ ไม่ประมาท ก็คืออยู่กันอย่างที่เรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว มีการแบ่งปันมากขึ้น แล้วก็ต้องไม่มีความเห็นแก่ตัวที่เรียกว่าเมื่อเป็นแล้วต้องไม่ ไม่ออกไปแพร่เชื้อ หรือว่าไม่ไปที่ เราไม่ไปที่เสี่ยง มันก็เป็นการรับผิดชอบต่อสังคมได้ ตรงนี้แหละเป็นการที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือ สังคมและประเทศชาติ ไม่ให้ เรียกว่า มีโรคระบาดแพร่กระจายมากขึ้นในช่วงนี้นะ อาจารย์แม่ก็อยากให้ทุกคน รักษาสุขภาพ แล้วก็ดูแลตัวเอง มีความ เรียกว่า ตั้งใจ ในการที่จะดำเนินชีวิตก้าวต่อไป อย่างมีสติ อย่า อย่ากังวล อย่าจิตตกจนเกินไป เพราะบางทีการที่เราจิตตกจนเกินไป มันก็ทำให้เราทำอะไรไม่ได้ ภาวะจิตสำคัญนะ จิตเราเนี่ยเป็นตัวกะ เรียกว่าตัวกำหนดอะ ที่จะทำให้เรามีความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเรา เรามีภาวะที่เรียกว่าไปดึง สิ่งต่างๆที่เราไปรับรู้ข่าวสารมา จนมาทำให้เกิดเป็นภาวะกังวลแล้วก็วิตก ก็ทำให้เรา ทุกข์ แล้วก็ไม่มีความสุข ทำอะไรก็ไม่มั่นใจ มันจะเกิดความกลัว ไม่กล้า ก็อยู่อย่าง ไร้ เรียกว่า ความสุขอะ ไม่มีความสุขอะ ไม่มี เรียกว่าการที่เรา กลัวเกินมันก็กลายเป็นขาดสติ นะ ก็อยากให้ทุกคนพิจารณาดูเยอะๆนะ วันนี้ก็สาธุเจ้าค่ะ